วาเลนไทน์ปีนี้ใครกำลังมองหามื้อค่ำสุดพิเศษให้กับคนที่คุณรัก ผมมีเมนูโรแมนติกมาแนะนำครับ อกเป็ดกับบีทรูทและเบอร์รี่ซอส เมนูที่ทั้งอร่อยและทำง่ายกว่าที่คิด รับรองว่าอร่อยจนคนพิเศษของคุณต้องประทับใจแน่นอน เริ่มต้นง่ายๆเลยครับ เรามีอกเป็ดโรยเกลือพริกไทยนิดหน่อย เติมความหอมด้วยโรสแมรี่และใบไทม์เพิ่มความน่าหลงใหลให้กับเนื้อเป็ดได้ดีทีเดียว จากนั้นนำอกเป็ดใส่ถุงสุญญากาศ เติมน้ำมันมะกอกไปนิดหน่อย แล้วเข้าเครื่อง vacuum และไปต่อที่ซูวีอุณหภูมิ ห้าสิบแปด องศา สอง ชั่วโมง เพื่อให้เนื้อเป็ดสุกพอดีและนุ่มครับ เทคนิคซูวีนี่แหละครับทำให้เนื้อเป็ดสุกสมบูรณ์แบบ ชุ่มฉ่ำทุกคำ รับรองว่าคนที่ได้ชิมต้องหลงรักแน่นอน มาถึงพระเอกของเราอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือเบอร์รี่ซอส เรานำ mix berry ไปเคี่ยวและกรองจนได้ซอสที่เข้มข้นและกลมกล่อม ซอสตัวนี้เปรี้ยวหวานกำลังดีจะช่วยเสริมรสชาติของอกเป็ดได้อย่างลงตัวสุดๆครับ บีทรูทนี่ก็ขาดไม่ได้ครับ สีแดงสดสวยคลุกกับเครื่องปรุงเล็กน้อยแล้วใส่หม้อต้มจนนิ่มครับ ขั้นตอนสุดท้ายจี่อกเป็ดให้หนังกรอบสวย เสียงนี้แหละครับ บอกได้เลยว่าอร่อยแน่นอน เนื้อเป็ดสุกกำลังดี ฉ่ำนุ่ม กินคู่กับบีทรูทและเบอร์รี่ซอส รับรองว่าเป็นมื้อค่ำที่สมบูรณ์แบบและน่าประทับใจ
เสร็จเรียบร้อยครับกับจานเป็ดบีทรูทและเบอร์รี่ซอสเมนูนี้ทำง่ายและเหมาะมากๆสำหรับค่ำคืนวาเลนไทน์แบบนี้ลองทำตามกันดูนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าอาหารดีๆเนี่ยเติมเต็มความรักได้ขนาดไหน สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับขอให้ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยรสชาติแห่งความรักนะครับ